จะเป็นยังไงถ้าไทยออกกฎห้ามออกประเทศเด็ดขาด ผมจะอยู่รอดหรือเปล่า โดยไม่มีประเทศ เอ้ย โดยไม่ได้ออกประเทศ เพราะผมเป็นคนชอบหนีเที่ยวอยู่แล้ว ไปดูคลิปนี้กันครับ คำเตือน คลิปนี้ไม่มีเจตนาใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมทั่วไปสามารถรับชมได้ เข้าบ้านเปิดข่าวดูดีกว่า อยากดูข่าวแล้ว เอ๊ะ วันนี้มีข่าวอะไรนะ สวัสดีครับคุณผู้ชม อยู่กับผมข่าวไทยอีกแล้ว วันนี้ผมจะมาบอกข่าวทุกคนว่า ห้ามออกประเทศไปไหนเด็ดขาด โปรดรับฟังผมด้วยนะครับ เพราะเป็นข่าวด่วนจริงๆ ให้คุณอยู่แต่ประเทศไทย ห้ามออกประเทศเด็ดขาดครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ เฮ้ย อะไรครับเนี่ย รัฐบาลห้ามออกกฎออกบ้าน ว้าย อย่างนี้เราก็ไปเที่ยวประเทศลาวไม่ได้แล้วสิ วันนี้เราว่าจะไปเที่ยวประเทศลาวกับครอบครัวอยู่พอดี งั้นวันนี้เราออกไปหาอะไรกินดีกว่า หิวและ หิวและ โอ้ย อิ่มมาก เออในเมื่อที่เราไปไม่ได้ แต่เราอาจจะชมวิวได้สินะ เฮ้ย อะไรเนี่ย No open หืม คงจะไปได้อยู่มั้ง <laughs> เขานึกว่า No open อะไรหรือ เอ้ยทุกคนนี่ไงได้แล้ว เดี๋ยวเราปีนขึ้นไป อึบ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 โอ้โหฝนตก เออ มาส่องดูประเทศลาวกันเถอะ โอเค งั้นเรารีบลงไปดีกว่าจนกว่าจะมีคนมาเห็น โอ้โห เจ็บมากเลย เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินแถวนี้ดีกว่า เบื่อจังชีวิตนี้ไม่ได้ไปเที่ยว <sighs> เข้าไปกินร้านอาหารที่อยู่ชั้น 8 ดีกว่า เฮ้ย อิ่มแล้ว จานเดียวก็อิ่มแล้ว จานเดียวก็อิ่มแล้ว ดีนะที่เราสั่งมาจานเดียวเอง เฮ้ย ไม่งั้นเราจุกตายแน่ เอ๊ะ ในเมื่อเราขุดกำแพงไม่ได้ แต่เราขุดพื้นได้นี่ เอ้ย มีแผน มีแผน ไป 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 โอ้ย โอ้ย เราขุดพื้นไปได้ใช่ไหม เฮ้ย เดี๋ยวเราปิดก่อน เดี๋ยวเราปิดก่อน เอาดินมา เอาดินมา พอดีเลย เราขุดดินที่เหลือมาได้ เอ๊ะ ค่ำจังนะ รู้แล้ว เดี๋ยวเราจะเอาตะเกียงมาแล้วกัน เรามีทุกสิ่งทุกอย่างในกระเป๋า เฮ้ย เรานี่คนฉลาดจริงๆ เลย รัฐบาลเขาบอกว่าออกไปไม่ได้ใช่ไหม เขาบอกห้าม ดี เราออกมาเลย เดี๋ยว โอ๊ย ขุดแล้วก็ต้องเก็บด้วย โอเค ได้เวลาท่องเที่ยวประเทศลาว นี่ทุกคน เราอยู่ประเทศลาวจริงๆ เฮ้ย แต่ว่าไปบ้านเพื่อนเราดีกว่า ไม่รู้ว่าเพื่อนเราจะอยู่หรือเปล่า เฮ้ย เดี๋ยว ดูก่อนว่ามีเพื่อนหรือเปล่า เอ๊ะ ในนี้ไม่มี ในห้องก็ไม่มี อ้าย เราเล่นบ้านเพื่อนเราสบาย เรา <coughs> แอบคนอยู่ตรงนี้ เป็นยังไงบ้างกันครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ